สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด วันนั้นผมถ่ายไปแล้วนะ มันได้แค่ศูนย์วันเองป้าบอกเกินไปแล้วนะ เออโอ้โห ไปต่อครับ ต่อต่อต่อ ปรับแสงให้ อย่าลบอย่าเบาเสียงก่อน นี่ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลมาโรงหนังนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะลืม นะกดติดตาม subscribe มันก็เหมือนกันแหละ กดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แต่ตอนนี้เราก็ต้อง มาเล่นก่อน Survival Mode เนี่ยครับ ส่วนคลิปเอาชีวิตรอดจากฐานทัพตอนนี้
Los six seven.
เอ่อ ทำกำลังทำอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำ
Hot hotspot. Toto Sahur. Bambu Bambu Sahur. Telemorte. Capitano Moby.
รอครับแป๊บนึงครับทุกคน เดี๋ยวตอบให้ ตัวนี้ ด้วย ผมเข้ามาแล้ว ทำไมมืดขนาดนี้ เดี๋ยวผมไปปรับนี้ก่อน
Los Tung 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 Si.
นี่ใช่ไหมแสงสว่างหวานที่สุดเลย นี่ สว่างขึ้น ไป ซอมบี้ ซอมบี้มา มาดิ ผมต้องเดินทางตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ย ป้าเอ๋ย โอ้ย ซอมบี้เต็มเลย ซอมบี้มันเยอะอะไรขนาดนั้น ผมไปเรือก็ไปไม่ได้ ทุกคนรอแป๊บหนึ่ง ผมไปตรงนี้เหรอ ไป อุ๊ย สเกลตัน รีบหนีเร็ว ตามไม่ทันหรอก ผมก็จะ ดูยันเช้า มาทุกคนหนีหนีหนี หนีเร็ว รูนพอเท่าเหรอ หนีครับหนีหนีหนี หนีอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีวัน รอดหรอก แป๊บนึงนะครับทุกคน เปลี่ยนเร็วๆ ทุกคน เมื่อกี้ผมไปถ่ายรูปมา มีอะไรก็ไม่รู้ ไปเถอะ เดี๋ยวผม หาแกะก่อน จะต้องฆ่าแกะ เห็นไหมทุกคน หาแกะ หาแกะก่อนทุกคน เอาใหม่ หาแกะนะครับทุกคน หาแกะ แล้วแกะอยู่ไหนเนี่ย เดินไปเรื่อยครับ เจอแต่ไก่ แกะ ไก่ ไก่ แกะ นี่ไอ้แกะ ไม่สีมันคนละสีเลย ผมเอาสีขาวแหละ มันจะว่ายไปให้ดู โอ้ช้าเลย ครับ
ไปล้างถ้วย เอาไว้ทำไม